สตอรี่คอนเฟิร์มหมากคิมลงรูป สยบลือเลิกอาถรรพ์7 ปี ก่อนหน้านี้เพจดังในโลกออนไลน์อย่างเจ๊มอย108ออกมาเผยข่าวลือว่ามีคนสงสัยว่าคู่ของสาวคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริและหวานใจหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์มีอันต้องสะดุดและรักต้องแยกทางกันไปเพราะอาถรรพ์รัก7 ปีแถมยังมีการเล่าเหตุการณ์เป็นฉากๆจนหลายคนอดจับตามองไม่ได้อีกต่อมาเพจเดิมก็ได้ออกมาเผยรูปของหนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังกินข้าวกันอยู่ซึ่งในรูปคล้ายกับหนุ่มหมากและสาวคิมมากๆทำให้หลายคนสบายใจว่าทั้งคู่ยังรักกันดีแน่นอนหลังไม่ได้มีรูปหรือคลิปคู่กันมาพักใหญ่ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวคิมเบอร์รี่ได้มีการลงสตอรี่ที่มีการแท็กหาหนุ่มหมากและเพื่อนตอนที่ไปช้อปปิ้งทุเรียนด้วยกันโดยต่อมาก็มีการลงรูปคู่หนุ่มหมากถือทุเรียนด้วยขณะเดียวกันหนุ่มหมากเองก็ได้ลงสตอรี่พร้อมแท็กหาสาวคิมและเพื่อนเช่นกันก่อนที่ลงรูปคู่กับสาวคิมโดยมีทุเรียนอยู่ในมือด้วยสีหน้าท่าทางสดใสก็เหมือนเป็นการสยบข่าวลือเบาๆนะจ๊ะว่าทั้งสองคนยังรักกันดีและไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่จ้าขอขอบคุณภาพจาก IG @mark_prin ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว Daily News ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ